อย่างนี้ถึงเรียกว่าระดับโลก อย่างนี้ถึงเรียกว่ามีวุฒิภาวะ และเป็นมืออาชีพ แถมเป็นคนที่ไม่ลืมที่มา สแตมป์แฟร์แท็กโพสต์ถึงรายการ onechampionship ล่าสุดบินสูงแค่ไหน แต่อย่าลืมดินที่เคยเดินรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามรับชมรับฟังได้เลย สำหรับนะครับอีกนักชกหญิงที่ต้องบอกว่าเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์อีกคนหนึ่งนะครับในรายการ onechampionship และถือว่าเป็นนักกีฬาต่อสู้นะครับ ที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตำนานของศิลปะการต่อสู้โลกที่สามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งมวยไทย คิกบ็อกซิ่งนะครับ และก็ MMA นั่นก็คือสแตมป์แฟร์แท็กนะครับ ซึ่งแฟนมวย onechampionship ของเราเนี่ยรู้จักกันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนมวยชาวไทยหรือแฟนมวยทั่วโลกนะครับ จากสาวน้อยนะครับ น่ารัก onechampionship ให้โอกาสบวกกับความตั้งใจความพยายามความเป็นมืออาชีพของเจ้าตัวนะครับ จนจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์หญิงของวงการต่อสู้ได้นอกจากแฟนมวยชาวไทยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าชื่อสแตมนั้นเนี่ยแฟนมวยต่างชาตินะครับ รู้จักกันดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับ ตัวชูโรงของ onechampionship สำหรับนักสู้นะครับ ทางฝั่งของผู้หญิง นอกจากเพชรจีจ้าก็มีสแตมนี่แหละฮะที่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวชูโรงและก็แฟนมวยทั่วโลกนั้นให้การยอมรับ และก็มาจากการสร้างสรรค์ทั้งของแฟร์แท็กนะครับ ผู้ใหญ่ในแฟร์แท็กให้โอกาส และทาง onechampionship นะครับที่ยื่นโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับ โปรโมท และก็มอบไฟต์การชกปั้นสแตมนะครับ จนมีชื่อเสียงระดับโลก เพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้รายการ onechampionship นะครับ เชื่ออย่างแน่นอนเลยว่าชื่อของสแตมอาจจะไม่โด่งดังนะครับถึงจนถึงขนาดนี้ และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬานะครับของไทยเราที่มีค่าตัวเนี่ยระดับ 10 ล้านนะครับโดยที่เจ้าตัวนั้นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แถมในเรื่องของวินัยนะครับ การฝึกซ้อมการทำน้ำหนัก และก็ในส่วนของการใช้ชีวิตประจำวันนั้นก็ต้องบอกว่าไม่มีเรื่องเสียหายนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นจากสแตมนั้นนั่นก็คือ ฝึกซ้อมการมีระเบียบวินัยและก็การสร้างเนื้อสร้างตัวจะไม่ค่อยได้เห็นสแตมนะครับ มาโพสต์เรียกร้องอะไรที่มันไร้สาระไม่มีประโยชน์ทำลายชื่อเสียงตัวเองทำลายชื่อเสียงองค์กรและล่าสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทันท่วงทีและอยู่ในกระแสมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับประเด็นดราม่านะครับ เรื่องความมีวินัย และก็ในส่วนของความตั้งใจแถมนะครับในยังพูดถึงการลืมตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ณตอนนี้เนี่ยจะมีกระแสการพูดถึงเรื่องนี้นะครับ แต่ ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ถูกช่วงจังหวะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นในลักษณะประมาณนี้ทางด้านสแตมป์เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับ โดยได้กล่าวถึง ค่ายแฟร์แท็กนะครับ และก็onechampionship บอสชาตรีโดยทางด้านสแตมป์นะครับ ได้โพสต์ Facebook ของเจ้าตัวไว้ดังนี้ โดยสแตมป์นะครับได้โพสต์ว่าฉันผู้โตมากับ ONE ของแท้ โตมาจากมวยภูธรมีคนรู้จักเพียงแค่กลุ่มหนึ่งเท่านั้น เห็นชกบ่อยๆ พอเข้า ONE มาทำให้ทั่วประเทศไม่สิสามารถพูดได้ว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศรู้จักชื่อสแตมป์ขึ้นมา อย่างที่ว่าถ้าไม่มีเวทีภูธรเป็นสถานที่แรก ให้ได้ทดลองไม่มีแฟร์เท็กซ์คอยผลักดัน และที่สำคัญไม่มี ONE ให้เฉิดฉาย เหมือนกับมีรถแต่ไม่มีน้ำมันเครื่อง และไม่มีถนนให้วิ่ง ยังไงก็ไปไม่ได้ไกล ยังจำได้ว่ามาจากไหน เท้ายังคงเตะพื้นอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองเหมือนกันที่สามารถกลับมาแข่งขันได้อีก ต่อให้นะครับผ่าตัดมาหยุดพักฟื้นตัวเอง 2 ปี เก่งมากสแตมป์ขอบคุณแฟร์เท็กซ์ที่เชื่อมั่นขอบคุณ ONE ที่ยังมั่นใจ และนั่นก็คือสิ่งนะครับที่สแตมป์นั้นโพสต์ล่าสุดนะครับ ก็ เปรียบ ONE เนี่ยฮะก็เปรียบเสมือน รถไอเปรียบเสมือนน้ำมันนะครับหรือเป็นถนนเนี่ยที่ให้รถซึ่งก็คือสแตมเนี่ยได้มีโอกาสได้วิ่งได้เฉิดฉาย ก็เหมือนเป็นผู้ให้โอกาสนะครับ ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงว่าทาง onechampionship เนี่ยให้การสนับสนุนนะครับ และก็พยายามที่จะปั้นสแตมและก็สามารถทำได้สำเร็จด้วยนะครับจากนักมวยหญิงธรรมดา ซึ่งถ้าเกิดไม่มีรายการ ONE เลยนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าอนาคต นักมวยหญิงเนี่ยของไทยเรานะครับจะไปได้ถึงขนาดไหนจะสามารถที่จะสร้างชื่อเสียงในระดับโลกได้หรือไม่แต่การเข้ามาของ onechampionship นั้นนะครับ บอกเลยว่านักมวยหลายคนมากๆเลยนะครับ ที่สามารถที่จะพลิกฟื้นตัวเอง และก็เป็นที่รู้จักของแฟนมวยชาวไทย และก็แฟนมวยทั่วโลก ถือว่าเป็นนะครับ เวทีนะครับที่จะทำให้นักมวยได้เฉิดฉาย เป็นเวทีที่ทำให้นักมวยนั้นได้ลืมตาอ้าปากได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีเวทีตรงนี้นะครับ ไม่รู้เลยนะครับว่า muaythai ของเรานะครับ หรือว่านักกีฬาไทยของเราซึ่งเป็น muaythai เนี่ยจะมีผู้คนเนี่ยให้ความสนใจนะครับมากมายขนาดนี้หรือไม่ ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ขอขอบคุณ ONE และก็แฟร์เท็กซ์ซึ่งมันเป็นช่วงพอดิบพอดี และถ้าเกิดว่าใครติดตามนะครับเกี่ยวกับวงการมวย onechampionship เนี่ยเราก็จะรู้ดีนะครับว่ามันมีประเด็นลึกๆนะครับระหว่างนักมวย ซึ่งตรงนี้นะครับไม่ขอขยายความดีกว่านะครับ เพราะถือว่ามันเกิดขึ้นมานานและก็หลังจากที่เฝ้าติดตามเนี่ยเราก็เห็น 2-3 ครั้งแล้วนะครับในลักษณะประมาณนี้ ก็ต้องบอกนะครับว่าสแตมนั้นถือว่าเป็นนักมวยที่ สมควรที่จะเอาตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไป หรือว่านักมวยรุ่นใหม่นะครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์หรือกำลังมีแสงหรือกำลังเจิดฉายอยู่นะครับ การรู้จักวินัยนะครับ การรู้จักวินัยการวางตัวนะครับ และสิ่งสำคัญเลยเนี่ยการไม่ลืมตัวเนี่ยเป็นอะไรที่นะครับจะทำให้นักมวยคนนั้นเจริญนะครับ และอยู่ได้นานแสงไม่ดับ บางครั้งนะครับการที่เราเนี่ยฟังแต่คำอวย หรือว่าฟังคำที่เรา FC นะครับ มาเขาเรียกอะไรนะ มาพูดอะไรที่มันเกินจริงเวอร์วังจนเกินไป แล้วเราคิดว่าคำเหล่านั้นมันเป็นความจริงเนี่ยก็อาจจะทำให้นักมวยนะครับพลาดพลั้ง และก็ลืมตัวไปได้นะครับยังไงก็ขอฝากนักมวยทุกๆ คนนะครับที่กำลังก้าวขึ้นมากำลังที่จะมีชื่อเสียง หรืออยากจะหากินในวงการนี้ ให้ยาวนานเป็นที่รักของแฟนมวยทั่วทั้งประเทศนะครับสำคัญเลยนั้นการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมนะครับใช้ให้เป็นประโยชน์ก็มีประโยชน์แต่ใช้ไม่เป็นนะครับมันเป็นโทษทั้งทำลายตัวเองและก็ทำลายผู้อื่นด้วยเนี่ยยังไงก็ต้องมีสติทุกครั้งนะครับทบทวนสำคัญเลยเนี่ยการที่เรารับฟังความคิดเห็นที่มันแตกต่างบ้างเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับสามารถพัฒนาตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็สิ่งที่จะทำให้นักมวยคนใดคนหนึ่งพังนั่นก็คือการเชื่อ หรือว่าไปฟังคำอะไรที่มันอวยเกินจริงไปเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยทั่วโลกนะครับหลายๆ คนอินฟลูดังๆ นักกีฬาดังๆเนี่ยมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงสุดท้ายแล้วนะครับไปไม่รอดยังไงก็ขอฝากและก็ทิ้งท้ายด้วยสุภาษิตนะครับไว้เพื่อที่จะเป็นข้อคิดเตือนใจเหล่านักมวยทั้งหลายด้วยนะครับ ได้ดีแล้วอย่าลืมที่มา ระวังตอนกลับไปที่เดิมจะไม่มีที่ยืน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายใครนะครับการสร้างช่องนี้มาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหวังเพียงแค่อยากจะให้วงการมวยพัฒนาทั้งในส่วนของตัวนักมวย และก็วงการโดยรวม และโดยเฉพาะนะครับคนดูมวยเนี่ยอยากให้มีสติปัญญาและก็เหตุผลมากกว่านี้นะครับ ไม่พอใจนะครับง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องติดตามนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาคอมเมนต์ท้าตีท้าต่อยนะครับ ผมไม่ได้มีเวลาว่างนะครับ ที่จะไปต่อยตีนะครับ เน้นใช้สมองไม่เน้นใช้กำลังนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเป็นเงินเป็นทองนะครับ ผมคงไม่มีเวลาไปเล่นด้วย ไม่ต้องมาท้าตีท้าต่อยนะครับ จะคอมเมนต์ด่านะครับ ผมบล็อกลบอย่างเดียวเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นคอมเมนต์นะครับถึงแม้จะเห็นต่างแต่เป็นอะไรที่แสดงด้วยเหตุผลเนี่ยยินดีรับฟังนะครับ เราเป็นเพื่อนกันได้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ